เฟอร์กินมันเป็นไตแอด ต้องปลดอย่างเดียว ดีคนละแบบ แรงไหม อันนี้ 1.5 แรงนะ 1.5 แรง 1,100 กิโลวัตต์นะ น้ำก็ใสนะ น้ำก็ใสดี กำลังจัดรถนะเตรียมที่จะ วางแผนไปสตูลนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปหรือเปล่า <laughs> นะครับ เดี๋ยวต้อง ไปฉีดวัคซีนก่อนวันที่ 19 นี้ ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้ดูนะครับว่าเราเตรียมอุปกรณ์อะไรไปกันบ้างนะ นี่เห็นอินเวอร์เตอร์ไหมครับ <coughs> อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ประมาณ 4-5 กิโลวัตต์นะ เราจะไปได ระบบ RO กันนะ เห็นไหมครับว่ายุคใหม่เนี้ย เราจะต้องปรับกลยุทธ์ใหม่ในการแข่งขันอันนี้อินเวอร์เตอร์นะครับที่ใช้อยู่กับประมาณสัก ตัวนี้ ประมาณ 2.2 กิโลวัตต์นะ ตัวนี้ขับไอตัว 24 คิวได้สบายนะหรือ 24 คิวนะครับ อยากจะให้ดูนะครับตัวนี้ 24 คิวสบายๆนะ ตัวนี้เราจะขับตัว 48 คิวเลยนะเห็นไหมครับ ระบบพวกเราเนี่ย ที่เราออกแบบนะครับเราพยายามเน้นในเรื่องของ รูปแบบการนำเสนอในการทำ อะไรใหม่ๆนะงานนี้ ระบบของเราเนี่ยสามารถต่อเข้ากับระบบโซลาร์เซลล์ได้เห็นไหมที่หลายๆคนบอกโอ้ยแพงจังค่าไฟนะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าประหยัดค่าไฟเนี่ยทำยังไงนะ ทำไมต้องทำเหมือนแบบเดิมๆด้วยเห็นไหม นะครับเตรียมไว้หมดละนะ เดี๋ยวจะได้ไปทดลองงานสนุกๆกันอีกแล้วขอบคุณครับติดตามกันนะครับสวัสดีครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียม ระบบนะ สำรวจกันเลยเอาตรงไหนดีปั๊มอยู่ตรงนี้เอง ตรงไหนสวยที่โล่งๆเราไม่เดินสายไกลนัก คือน้ำดีนะ Recovery คืออะไรนะ Concentrate